ไม่ยากไม่ยากหรอก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ได้ใช้วีซ่าละ
ไม่ได้ค่าแรงขั้นต่ำ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยว
หน้าชุดอ่ะ หน้าหน่วยเขา
อันนี้มันขึ้นกับปางกีดานี่หว่า
ขึ้นบางทีนะ
เดี๋ยวถ่ายยอด
ครับ ดินมันลื่นครับ ถ่ายทำข่าวตลอด ตอนที่ขึ้นไป
ดู
เป็นการ